ราคาของ Bitcoin วันนี้อาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนรู้สึกกังวลหรือกลัว แต่ประเด็นสำคัญเราจะวางกลยุทธ์ต่อจากนี้ยังไงดี ลองดูแนวคิดบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นจากคลิปคลิปนี้ สวัสดีครับ ผม CoachBall นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้ คุณอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลนะครับ ว่าราคาของ Bitcoin ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย มันไม่วิ่งขึ้นไปสักทีนะ แล้วตกลงเนี่ยราคามันจะยังคงร่วงต่ออยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ คลิปคลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณอย่างแน่นอนว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยกลยุทธ์ที่จะวางเอาไว้หรือว่าการ protect ความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นเราควรจะมองแบบไหน แต่ขอย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้นะครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ ไปจนถึงกด subscribe ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดกันเลยครับ และนี่ครับนี่คือกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ผมเปิดกราฟของ Time Frame Day เกิดขึ้นนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณจะเห็นชัดเจนบางสิ่งบางอย่างนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ราคาของ Bitcoin ดีดขึ้นไปที่ หกหมื่นเก้าพัน เนาะ มันก็เรียกได้ว่ามันโดนตบฉากลงมาแบบยาวเลยนะครับ แม้จะมีการดีดขึ้นตรงนี้ขึ้นไปถึงประมาณถึง ห้าหมื่นสองพัน โดยประมาณ แต่สุดท้ายก็ยังร่วงลงมาอยู่เช่นเดียวกัน เราสังเกต pattern จากบริเวณตรงนี้ให้ดีนะครับ อันดับแรกนะผมอยากให้คุณสังเกตครับว่าตอนที่ราคาไปถึงจุด peak ก่อนหน้านี้ครับที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ยพอมันทะลุล่วงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมานะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นครับ มันพยายามขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณกรอบโซนที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งกรอบนี้นะครับจะอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไปจนถึง หกหมื่น เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ผ่านครับ พอมันไม่ผ่านเนี่ยมันก็เลยโดนทุบลงมาเนาะ อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มาโดยตลอดนะครับ จนตรงนี้ครับ พยายามขึ้นไปทดสอบครับ จะเห็นว่ามันทะลุเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างนะว่ามันมีกรอบโซนบริเวณตรงนี้ครับ แถวๆ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ พูดง่ายๆมันไปทดสอบบริเวณตรงนี้ พอไม่ผ่านเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นนิดนึงนะครับว่าจังหวะนี้ครับพยายามขึ้นไป test ไม่ผ่านเลยโดนตบร่วงลงมา มาที่โซนตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นโซนล่างถัดมาเนาะ จะเห็นว่าแนวมันจะอยู่แถวๆประมาณ สองหมื่นแปดพัน ไปจนถึง สามหมื่นสองพัน หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปเนาะแล้วมันตรงนี้มันก็ร่วงลงมา แต่พอร่วงเนี่ยจะเห็นว่ามันชนแนวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ พูดง่ายๆแนวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เป็นแนวทดสอบของแนวรับนั่นเอง ตรงนี้ดีดขึ้นไปครับมาชนแนว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ดีดขึ้นไปอีกชนแนว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ชนหลายครั้งเลยนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายครับขึ้นไปทดสอบบริเวณโซนตรงนี้ครับแถวๆ ห้าหมื่นสองพัน จนถึง ห้าหมื่นสี่พัน เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ผ่านนะครับโดนตบทะลุลงมาครับ ตบทะลุลงมามาเจอโซนนิ่งถัดมานะครับโซนนิ่งถัดมาก็คือโซนตรงนี้นะครับ คุณสังเกตนะตรงนี้เป็นโซน แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนถัดมาที่ร่วงลงมาเห็นไหมซึ่งโซนถัดมาเนี่ยคือ สี่หมื่นสองพัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน เกิดขึ้นนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยราคาของ Bitcoin พยายามทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไป แต่ก็ไม่พ้นครับโดนตบกลับลงมา การที่โดนตบกลับลงมารอบนี้ครับมันก็ร่วงลงมาเจอโซนถัดมาที่อยู่ติดกันเนาะจาก สี่หมื่นสองพัน เนี่ยมาเจอแถวๆ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน กันเลยทีเดียว พอเจอโซนถัดมาเนี่ยมันก็ดีดตัวทะลุขึ้นมาเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปตรงนี้ลงมาทดสอบแถวๆ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นึกออกไหมขึ้นไปอีกเจอโซนนิ่งครับแล้วโดนทุบลงมาแถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ก็แถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ขึ้นไปเจอแนวต้านใหม่นะครับก็คือ high ใหม่ที่ หกหมื่นเก้าพัน แล้วก็จะเห็นว่าร่วงลงมาทดสอบแถวแถวโซนนิ่งเนาะแล้วก็โดนตบทะลุลงมานะครับอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับพอมันอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ คุณจะสังเกตเห็นชัดเจนนะครับว่ามันพยายามทดสอบแถวๆโซน ห้าหมื่นแปดพัน จนถึง หกหมื่น เกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็ไม่ผ่านเลยโดนตบร่วงยาวระนาวเลยนะครับมาเจอโซนตรงนี้ครับที่อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกครับคุณสังเกตเห็นนะครับตรงนี้พยายามทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปแต่ไม่ผ่านครับร่วงลงมาอีกประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับลองสังเกตดีๆนะครับตอนที่มันพยายามดันตัวเองขึ้นไปเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันร่วงลงมาเจอโซนถัดมาข้างล่างนี้นะครับเห็นชัดเจนเนาะว่าอ่าจากโซนตรงนี้นะครับขึ้นไปครับโดนตบลงมาเจอโซนถัดมานะครับแล้วก็ร่วงลงมาอยู่แถวๆบริเวณโซนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับพอมันขึ้นไปปุ๊บโดนตบลงมาตรงนี้พยายามดันตัวเองขึ้นทะลุเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วก็ไม่ผ่านนึกออกปะโดนตบทะลุลงมาเจอโซนถัดมาเลยทีเดียวนะครับโซนถัดมานี่นะครับคือข้างล่างตรงนี้เลยบางคนบอกอ้าวไม่ใช่โซนตรงนี้หรอโซนตรงนี้คือมันทดสอบตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไงมันก็เลยเจอโซนที่ต่ำกว่าตรงนี้เหมือนกันครับพอมันร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนครับนี่คือโซนครับ แล้วมันก็ร่วงลงมาคุณจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มันทดสอบบริเวณโซนตรงนี้ไปแล้วนะครับก็คือแถวๆ สี่หมื่นสองพัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะบอกครับถ้าราคาของ Bitcoin ยังไม่สามารถทะลุเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ทะลุขึ้นไปได้นะมีโอกาสเช่นเดียวกันครับที่คุณอาจจะได้เห็นราคาของ Bitcoin อาจจะร่วงแถวๆ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือจุดจุดหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับผม นอกเหนือจากนี้ครับผมมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ลองดูด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือ pattern หนึ่งนะครับที่เกิดจากในตลาดหุ้นเนาะ ขอย้ำนะว่าความรู้ทั้งหมดที่ผมใช้นะครับเป็นความรู้ที่เอามาจากตลาดหุ้นเนาะแล้วเอามาปรับประยุกต์ใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ถ้าคุณสังเกต pattern ตรงนี้ดีๆนะครับ จะเห็นว่ามันมี peak สาม peak นะครับเขาเรียกว่า three peak กับ dome house นะครับ พูดง่ายๆคือมันเป็นมันเป็นจุดยอดนะครับสามจุดแล้วก็ขึ้นไปที่โดมนะครับเป็น pattern แบบเหมือนอาคารอ่ะเออเป็นลักษณะอย่างนั้น ลองมาสังเกตบางสิ่งบางอย่างจากจุดล่างสุดตรงนี้ครับคือมันเป็นข้างล่างขึ้นมาเนาะแล้วดีดขึ้นไปเจอสาม top เกิดขึ้นนะลองมาสังเกตดีๆครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับมันไล่ขึ้นมาครับดีดขึ้นมาครับจนกระทั่งเจอสาม top ที่ผมพูดถึงนี่ครับสาม ห้า เจ็ด คือตรงนี้ครับนี่ครับสาม top สาม ห้า เจ็ด เห็นไหมซึ่งมันจะตรงกับภาพนี้นะครับสาม ห้า เจ็ด จากนั้นจะเห็นว่า peak ตรงเลขเก้าตรงนี้ครับมันจะเกิดขึ้นครับแต่มันจะย่อต่ำกว่าเลขเจ็ดนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้คือเจ็ดใช่ไหมครับนี่ครับเลขเก้าย่อต่ำกว่าเลขเจ็ดเห็นไหมมันเป็น pattern คล้ายๆกันนะครับจากนั้นครับคุณจะเห็นว่ามันร่วงลงมาระนาวเลยนะเจอจุดที่ต่ำที่สุดคือเลขสิบนะครับก็ร่วงยาวเลยจุดที่ต่ำที่สุดคือเลขสิบคือบริเวณตรงนี้นั่นเองจากนั้นครับอะไรเกิดขึ้นต่อครับจากสิบเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นว่ามันมีการดีดสิบเอ็ด สิบสามเกิดขึ้นเนาะสิบเอ็ด สิบสามเนี่ยมันทำท่ายกสูงขึ้นนะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้เกิดสิบเอ็ดเกิดขึ้นนะครับขึ้น high นะครับจากนั้นครับมันก็ย่อลงเนาะจากสิบเอ็ดลงมาสิบสองแล้วก็ขึ้นไปสิบสามนะครับซึ่งสูงกว่าสิบเอ็ดนะครับนี่ครับย่อลงครับขึ้นไปครับสิบสามครับเห็นไหมเออ pattern มันเกิดเป็นภาพจากเมื่อสักครู่เลยนะครับจากนั้นครับคุณจะเห็นนะครับจากสิบสามมันย่อลงมาที่สิบสี่ก็นี่ครับย่อลงมาที่สิบสี่บริเวณตรงนี้เห็นไหมแล้วจากนั้นครับมาดูครับสิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าแนวโน้มมันจะใกล้ๆกันแต่ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะสูงขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะนี่ครับสิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเกิดขึ้นเห็นไหม นี่คือโดยประมาณนะอาจจะไม่ได้เป็น pattern ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอร่วงลงมาตรงนี้คือยี่สิบครับ นี่ครับร่วงลงมาแถวๆนี้ยี่สิบ เห็นปะเป็น pattern คล้ายๆกันเลยนะจากนั้นปุ๊บมันดีดขึ้นไปครับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าซึ่งยี่สิบสามคือ high สูงที่สุดที่เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสามครับนี่ครับยี่สิบห้าซึ่งยี่สิบสามคือ high ที่สูงที่สุดเกิดขึ้นสังเกตอะไรดีๆไหมครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าหลังจากนั้นมันบอกว่าร่วงลงมาจะเจอยี่สิบเจ็ดที่เป็น top ผมอยากบอกว่าร่วงลงมา ดีดขึ้นมาเจอตรงนี้ครับที่ยี่สิบเจ็ดที่เป็น top เห็นไหม จากนั้นคืออะไรครับถ้าเรามาดูภาพครับยี่สิบเจ็ดเสร็จปุ๊บยี่สิบแปดยาวเลยซึ่งตำแหน่งยี่สิบแปดถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะตรงกับแถวๆบริเวณเลขสิบเนาะยี่สิบแปดตรงกับสิบซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนั่นหมายความว่า worst case ที่ผมมองเห็นในตอนนี้ครับตอนนี้ราคาของ Bitcoin อาจจะร่วงลงมายาวเลยนะเมื่อกี้บอกว่ามันอาจจะเจอโซนตรงนี้เห็นไหมแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอตำแหน่งที่สิบนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ worst case นะครับราคาของ Bitcoin จะมาชนทดสอบแถวๆ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน เกิดขึ้น ดังนั้นครับนี่คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับที่คุณอาจจะต้องเฝ้าระวังสำหรับคนที่เล่นสั้นเนี่ยผมบอกเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเปิด long อยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องมานั่งดูนะว่าถ้ามันไม่ผ่านโซนนิ่งตรงนี้เนี่ยคือมันทะลุลงมาเมื่อไหร่เนี่ยผมกลับมองว่าคุณอาจจะต้องปิดจังหวะตรงนั้นเพื่อ protect ความเสี่ยง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะมาทดสอบเล่นแถวๆโซนตรงนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับหรือถ้าใครอยากจะเปิด short ก็ is okay นะครับแต่ขอย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนเนาะทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง อันนี้คือ worst case ที่ผมมองเห็นนะว่าปัจจุบันตอนนี้มีโอกาสเนาะที่อาจจะไป สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ จะเห็นว่า pattern บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันโชว์คำตอบที่แตกต่างกันเนาะ อันนี้คุณก็ต้องมานั่งพิจารณาและมอนิเตอร์กันต่อไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมครับ ถ้าคุณสังเกตบางสิ่งบางอย่างให้ดีนะครับ อ่า นี่คือกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ โดยกราฟตรงนี้ผมเปิดเป็น หนึ่ง ปีนะ หนึ่ง แท่งคือ หนึ่ง ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ คุณจะเห็นว่าราคา Open เนี่ยก็คือตัว O เนาะ อยู่ที่จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ราคาปิดจะจบที่ ศูนย์จุดสาม ณ ปีนั้นนะครับ ในขณะที่ตรงนี้ครับ ปี สิบเอ็ด ครับ ราคา Open จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ราคาปิดคือตัว C นะครับ Close อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง ผมเอาตัวเลขพวกนี้ใส่ตาราง Excel เข้าไปเนาะ นี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นตั้งแต่จากกราฟเมื่อสักครู่เนาะของปี สองพันสิบ เนาะ แล้วผมก็เอามาพอตนะครับ ราคาเปิดเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่จุดศูนย์ห้า ราคาปิดเนี่ยจบที่ ศูนย์จุดสาม จะเห็นว่ามีการบวกเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้บวกเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย บวกไปเรื่อยๆ สีเขียวคือบวกเนาะ สีแดงคือติดลบก็คือราคาเปิดเนี่ยที่ออกมานะครับ สุดท้ายเนี่ยมันสูงกว่าราคาปิดที่เกิดขึ้น ซึ่งผมไฮไลท์เป็นสีเหลืองนะ จะเห็นว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ Bitcoin มาช่วง สิบ ปีเนี่ยเราเจอ สอง ครั้งนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆมันก็คือช่วง halving ที่เกิดขึ้น หลังจาก halving ที่เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอราคามันไปสร้างจุดสูงสุดใหม่เนี่ย อย่างพอจุดสูงสุดใหม่เนี่ยจะเห็นว่าราคาวิ่งไปถึง ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้จุดสูงสุดใหม่วิ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมานั่งมอนิเตอร์หรือลุ้นกันนิดนึงเนาะ แต่ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะให้คุณสังเกตดีๆนะว่า อืม แล้วถ้าเกิดเราประเมินจากค่าสถิติตรงนี้นะ มันมีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีอะไรที่การันตีได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆราคาสูงสุดของ Bitcoin มันไปสูงกว่านี้นะ แต่ผมตีซะว่าถ้าเกิดราคาตรงนี้เนี่ย เอ่อ ปิดนะครับ มันบวกขึ้น ห้าพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผ่านไปอีก สี่ ปีเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ราคาบวกขึ้นไปอีก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากจุด top เนี่ยร่วงลงมา ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดร้อย กว่าก็เลยเหลือ สามร้อยยี่สิบ กว่า ในขณะที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไปถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ใช่ปะซึ่งจริงๆมันสูงกว่านั้นนะครับ จะเห็นว่ามันบวกไป หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วมันก็ร่วงลงมาในปีถัดมานะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพูดง่ายๆ ถ้าคุณนับไปอีก สี่ ปี ตอนนี้จะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม คุณยังไม่เห็นตัวเลขหลักพันเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดผมตีโดยประมาณนะครับ ราคาเปิดของปี สองพันยี่สิบสอง Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสองจุดเจ็ดเจ็ด เนาะ ก็ดูจากตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัว O ครับ สี่หกสอ สองศูนย์สองจุดเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับ ในขณะที่แล้วราคาสีส้มตรงนี้มันจะไปที่เท่าไหร่ ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าตรงนี้คือช่วง สี่ ปี ต้องบอกคุณก่อนเนาะว่าตรงนี้เนี่ยคือช่วง สี่ ปีที่ราคาของ Bitcoin ไปสูงสุด ตรงนี้ผ่านไป สาม ปีราคาถึงไปจุดสูงสุด ตรงนี้ผ่านไปอีก อาจจะ สาม หรือ สี่ ปีก็เป็นไปได้นะ ต้องบอกว่าอาจจะ สาม หรือ สี่ ปีก็เป็นไปได้ อันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติผมคิด worst case นะครับ สมมุติว่าผมคิดว่าราคาของ Bitcoin มันอาจจะพุ่งต่อ ในกรณีที่ตรงนี้ราคามันพุ่งต่อนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดมัน up ขึ้นเนาะ อ่ะ ถ้าราคามัน up ขึ้นในเคสของช่องสีส้มนี้จะ up ไปขนาดไหน ผมก็ลองประเมินจากตัวเลขตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้คือประมาณ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อย เนี่ย ตรงนี้เนี่ยไปถึงจุด peak อีก หนึ่งพันสามร้อย พูดง่ายๆการเติบโตมันอาจจะต่ำลงเนาะ ถ้าสมมุติผมตีเลขโดยประมาณนะครับ จะต่ำลงขนาดไหนก็ลองคิดง่ายๆครับ จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ มันโตขึ้นประมาณ สี่ เท่า ในขณะที่ทุกๆการ halving เนี่ยมันอาจจะเติบโตน้อยลง ผมเลยตีซะว่าจากตรงนี้เนาะ มันเติบโตน้อยลง สอง เท่านะครับ สัก สอง เท่าเนาะ สมมุติผมเอาตัวเลขนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หารด้วย สอง แสดงว่ามันอาจจะโตขึ้นประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะอ่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆนั่นคือตัวเลขกำไรที่มีการ change เกิดขึ้นนะครับ จากตัวเลขนี้มาเป็นตัวเลขนี้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ผมก็ลองดูเลยครับ ตั้งตัวเลขนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้คูณด้วย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่เนาะ โอ้ จะเห็นว่าตัวเลขมันไปแบบเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับ มันบอกว่าราคาของ Bitcoin อาจจะไปถึง สามแสนห้าหมื่นสามพัน กันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นแค่ตัวเลขโดยประมาณ ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็เป็นไปได้ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือ นี่คือกรณีที่ up แบบไปแบบ peak ๆเลยนะ เออ ไปแบบ peak ๆกันเลย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าวันนี้เนี่ยเราลองมาดูในเคส worst case กันบ้างดีกว่า จากสถิติตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยมันร่วงลงไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ร่วงลงไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมคิดค่าเฉลี่ยนะครับ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ หกสิบสี่จุดแปดหก แสดงว่าในเคสที่ down เนี่ย ก็คือมันร่วงเนาะ ราคาอาจจะร่วงลงมาสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะ ผมตีเลขกลมๆสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็คิดตรงนี้ครับ อ่ะ เอาตัวเลขนี้ลบด้วยตัวเลขนี้คูณด้วย ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ศูนย์จุดหกห้า ก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะเห็นว่ามันบอกว่าราคาของ Bitcoin อาจจะร่วงลงไปถึง หมื่นหกพัน ซึ่งต้องบอกก่อนนะ ในมุมมองของผมตัวเลข สอง ตัวนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่มันน่าจะอยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ ในราคาช่วงที่ต่ำสุดเวลาที่มัน down หรือราคาช่วงที่สูงที่สุดในราคาที่มัน up ถามว่าทำไมผมต้องคิด up กับ down เพราะอย่างที่บอกครับ ตรงนี้ สี่ ปีราคาของ Bitcoin ไปถึงจุด top ตรงนี้ สาม ปีราคาของ Bitcoin ไปถึงจุด top ถ้าเรานับจากปีที่ติดลบเนาะ เออ ปีที่บวกเนี่ยตรงนี้ สาม ปีติด ตรงนี้เพิ่งเกิด สาม ปีเนาะ แต่มันยัง มันเหมือนมันมาจุด top นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้เห็นแบบตัวเลขที่แบบเวอร์วังอลังการแบบ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ต่อให้ halving เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะโตมากกว่านี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยผมเลยตีซะว่าถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ย อันนี้อาจจะเขียว สี่ ปีก็เป็นไปได้ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ไปจุด top ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าปีนี้มันเกิดร่วงเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการ down ตรงนี้ลงมา หมื่นหกพัน แต่ ถามว่าการ down ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลไหม ผมอยากให้คุณลองมาสังเกตครับ ปีที่ติดลบตรงนี้ครับ ราคาของ Bitcoin ไปที่ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ จะเห็นว่า สามร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมันต่ำกว่าปีก่อนหน้าเนาะ ก็มันร่วงลงอ่ะ มันก็เลยต้องต่ำกว่า แต่ถ้าเราไปเทียบกับปีก่อนหน้านั้นครับ จาก สองพันสิบสี่ คือปีที่มันร่วงลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เทียบกับปี สองพันสิบสอง คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าราคาของ Bitcoin สูงขึ้นนะ พูดง่ายๆ สามร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมันก็คืออาจจะร่วงต่ำกว่าปีก่อนหน้า แต่ไม่ได้ต่ำกว่า สอง ปีที่แล้วนั่นเอง พอมาดูปีนี้ครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ร่วงเยอะนะครับ ร่วงลงมา เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณสังเกต สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยมันจะต่ำกว่าปีก่อนหน้าก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ที่ไปถึงจุด top นึกออกไหมแต่มันไม่ได้ต่ำกว่าปี สองพันสิบหก นะครับ เพราะปี สองพันสิบหก แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าคุณสามารถอนุมานบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ ว่าในมุมมองของผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตัวเลข หมื่นหกพัน ถ้าสมมุติเรามาใส่ตรงนี้คือ หมื่นหกพัน ใช่ปะมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม ผมก็ต้องบอกคุณก่อน การจะเกิดสิ่งนั้นได้แสดงว่ามันถูกมองว่าปีนี้ สี่หมื่นหกพัน คือปีที่ top แล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะ แต่ประเด็นคือ หมื่นหกพัน ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณไปเทียบกับปี สองพันยี่สิบ จะเห็นว่า สองพันยี่สิบ ต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ ผมตีเลขประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นั่นหมายความว่าตัวเลขตัวนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมตีไฮไลท์สีแดงนะครับ อาจจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่า worst case ของ Bitcoin ถ้ามันร่วงลงมานะครับ ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าตัวเลข สองหมื่นเก้าพัน นึกออกไหมนี่คือ worst case ในปีนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะไม่น่าต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพัน นะครับแม้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณจะเห็นว่า worst case ผมตีประมาณจากกราฟมีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน แต่มันก็ถือว่าไม่ได้ต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพัน นึกออกปะพอผมย้อนกลับไปดูที่กราฟอีกทีก็จะเห็นชัดเจนนะว่าจุดตรงนี้ครับคือ สี่หมื่นสองพัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งเป็นแนวปัจจุบัน ถ้ามันจะร่วงทะลุลงมาก็มีโอกาสจะไปเจอ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดมันจะร่วงต่อลงมาถึง สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันคงไม่น่าจะต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน ไปแล้วนะครับ นี่คือจุดจุดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าถามผมนะว่า potential ในการที่ราคาของ Bitcoin อาจจะย่อรอบนี้เนาะอาจมันอาจจะอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็เป็นไปได้เนาะ และถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึง top ใหม่ของราคา Bitcoin นะครับ ซึ่ง top ใหม่ของราคา Bitcoin ถ้าถามผมว่าจะไปถึง สามแสนห้าหมื่น ไหม ส่วนตัวผมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปถึงตรงนั้นก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ก็ต้องมานั่งลุ้นกัน เพราะว่าตัวเลขที่ผมเคยประมาณเนี่ย หนึ่งแสนน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เนาะ แต่จะไปถึงแสนห้าไหมก็ต้องบอกว่าก็เคยประเมินว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอ่อคุณไปดูตาม Stock to Flow Model เนี่ยมันก็จะบอกว่าราคาของ Bitcoin อาจจะไปถึง สองแส แสนห้าหมื่น กันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะว่าตัวเลขมันจะวิ่งไปถึงตรงไหน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณดูเพิ่มเติมครับ ผมทำตัวเลข low ในแต่ละปีเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ ปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ คือราคาที่ต่ำสุดของ Bitcoin อยู่ที่จุดศูนย์หนึ่งครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็ขึ้นมานะครับ สองศูนย์หนึ่งสอง ขึ้นมา มีปีตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามันขึ้นมาตลอดนะ ยกเว้นปี สองศูนย์หนึ่งห้า ซึ่งคุณสังเกตดีๆครับ สองศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยราคาของ Bitcoin ร่วงลงเนี่ยออกปะเป็นปีที่ร่วงลง แต่ สองศูนย์หนึ่งห้า เนี่ยราคาต่ำสุดดันต่ำลง มันถึงได้ confirm อย่างที่ผมบอกครับว่าอาจจะไม่ได้เกิดในสิ่งที่ผมพูดก็เป็นไปได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือค่าสถิติที่เราใช้ในการประเมินกันนะครับ เพราะว่าการที่คุณลงทุนอยู่เนี่ยมันอ้างอิงตามสถิติอยู่แล้วนะครับ นี่คือเรื่องปกติ พอเราดูปี สองศูนย์หนึ่งหก จะเห็นว่ามัน up ขึ้นนะ เหนือ สองศูนย์หนึ่งสี่ ด้วย เหนือ สองศูนย์หนึ่งห้า ด้วยนะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็สูงกว่า สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หนึ่งแปด ซึ่งเป็นปีที่ราคาของ Bitcoin ร่วงลงมาถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าจุด low ของมันสูงกว่า สองศูนย์หนึ่งเจ็ด สองศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าการพุ่งขึ้นไปก็อยู่พอๆกัน เห็นไหม อยู่พอๆกันนะครับ คือมันเหนือกว่า สามพันหนึ่ง ก็จริง แต่ว่าสำหรับผมผมถือว่าตัวเลขพอๆกันนะครับ สองศูนย์สองศูนย์ สามพันแปดร้อย ผมก็ยังถือว่าตัวเลขตรงนี้พอๆกัน สองศูนย์สองหนึ่ง ก็คือปีที่แล้ว ต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นั่นก็แปลได้เช่นเดียวกันนะว่าตัวเลขที่ผมประมาณเอาไว้คือมันไม่น่าต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพัน เนาะ หรืออาจจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน เกิดขึ้น สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่านี้กันแล้วนะครับ บางคนอาจจะบอก เฮ้ย CoachBall แต่ปี สองศูนย์หนึ่งห้า มันต่ำกว่า สองศูนย์หนึ่งสี่ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ผมไม่เถียงคุณเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าคุณดูปีที่ราคาของ Bitcoin มันย่อลง จะเห็นว่ามันวิ่งอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง สามร้อยห้าสิบสอง ซึ่งผมถือว่าตัวเลขนี้ไม่ได้แตกต่างกันอย่างนัยยะสำคัญนะ หลังจากนั้นมันถึงดีดขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย กว่ากันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยร่วงลงมา เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ครับ ประมาณ สามพัน เห็นปะก็คือไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญนะ เออ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งที่ผมก็มองภาพเอาไว้นะ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจส่วนหนึ่งว่ามีโอกาสที่ราคาของ Bitcoin ถ้ามันร่วงเนาะ มันก็ไม่น่าจะร่วงต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวของผม ถ้าจากข้อมูลที่คุณเห็นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าดูแนวโน้มเนี่ยราคาของ Bitcoin สูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดวันนี้คุณติดดอยอยู่อย่างน้อยนะครับ การที่คุณถือในระยะยาวหรือลงทุนในรูปแบบของ long term มากพอเนาะ มันก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินของคุณมันเติบโตงอกเงยแล้วก็หลุดจากดอยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงนะครับ จากเมื่อสักครู่คุณจะเห็นนะว่าผมตีประเมินแบบ worst case ในสถานการณ์ของ Bitcoin ตอนนี้ที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกกลัว หรือกังวลนะครับว่าตกลงราคามันจะไม่วิ่งต่อกันแล้วหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณคิดนะครับ ผมก็อยากให้คุณดูนะครับรายละเอียดเมื่อสักครู่เนาะที่ราคาของ Bitcoin อาจจะวิ่งไปที่โซน หรือว่าไป worst case ที่โซนที่แบบต่ำไปจนถึง สองหมื่นแปดพัน เกิดขึ้น เช่นเดียวกัน และแน่นอนในข้อมูลที่ผมแชร์และแบ่งปันคุณก็จะเห็นว่ามันยังคงมีข้อมูลที่เป็นเชิงบวกอยู่นะว่าราคาของ Bitcoin ในจุดที่ต่ำสุดเนี่ยแนวโน้มของมันเนี่ยสูงขึ้นเนาะซึ่งนั่นหมายความว่าในมุมมองของผมปีนี้ถ้าราคาของ Bitcoin ร่วงนะครับร่วงจริงๆเนาะราคาปิดเราคุยที่ราคาปิดนะครับก็ไม่น่าต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน เกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะครับว่าราคาของ Bitcoin ยังมีโอกาสที่จะแตะไปที่ หนึ่งแสน กันอยู่หรือเปล่าก็ต้องจับตามองดูกันให้ดี และสำหรับใครนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาให้กับผมได้ด้วยหรือถ้าใครนะที่อยากจะสนับสนุนช่อง Ball Happiness Investor นะครับสามารถสนับสนุนโดยการเลี้ยงกาแฟผมผ่านบัญชีที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วถ้าใครนะที่คุณไม่เคยลงทุนมาก่อนหรือว่าเป็นนักลงทุนที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นมือใหม่เนาะหรืออาจจะเป็นมือเก่าที่ลงทุนแล้วแบบขาดทุนมาโดยตลอดเนาะผมยินดี support คุณนะครับแค่วันนี้ครับคุณจำเป็นต้องมีความรู้ในแบบที่ผมมีเนาะซึ่งต้องบอกว่าความรู้ที่ผมใช้คือความรู้ที่ลงทุนจากในตลาดหุ้นและเอามาปรับประยุกต์ใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณสนใจนะครับอยากจะเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนี้ครับสามารถทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดโดยพิมพ์คำว่า อี พี เอฟ ได้เลยนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและติดตามช่อง Ball Happiness Investor นี้กันนะครับไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม